古老传说藏在书间里，瞬间开启新的传奇。当今文字讲什么道理？就是富强态度和脾气。霓虹灯起，城市在分离，魑魅鬼影披上人皮，谗言媚语，名利间交易，欲望之下谁人能赢？管他什么杀机，破掉势力，注入真气，我自无敌。管他什么骗术，阴谋诡计，反手为云，覆手为雨。看我天生聪颖，精通毅力，内力传开，凝聚正气。看我挥魂九阵，真云化境，福禄一回，都是仙意。嘿，人脉通天地人数，嘿，崇拜上阴阳脏腑，嘿，圣人说是与世俗。Yo yo yo，Let's go！管他什么杀机，不太势力，气运与力，我自无敌。管他什么骗术，阴谋诡计，反手为云，覆手为雨。看我天生聪颖，精通毅力，内力传开，凝聚正气。看我挥魂九阵，真云化境，福禄一回，都是仙意。
เซียนหมอแห่งมหานคร เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ถูกแต่งขึ้นด้วยคอมพิวเตอร์ เด็กๆควรได้รับคำแนะนำ ตอนที่ 19
เล็กแต่ยิ่งใหญ่บรรจุของได้100 ชิ้น มีพื้นที่แยกส่วนตัวเก็บของไม่เน่าเสีย <laughs> เก็บของดีมาได้ด้วยแฮะ แต่น่าเสียดายที่ข้างในไม่ได้ซ่อนสมบัติตกทอดอะไรไว้
ลูกพี่ วันนี้พวกเราจะขูดรีดเท่าไหร่ดี
เท่าแก่บอกว่าแล้วแต่พวกเรา คนนี้ขนาดเงิน5 ล้านก็ยังไม่รู้สึกหรอก ฉันจะคิดหาวิธีขูดรีดให้ได้8 ล้านขึ้นไป
อ๋อ
บอกว่านี่เป็นโบราณวัตถุที่ขุดออกมาจากสุสานจือจี
โบราณวัตถุเหรอ
พอพวกเราทำงานนี้เสร็จค่ายาของพวกเราก็ไม่ต้องกังวลแล้ว
วางใจได้พี่ ผมคนนี้วางแผนขูดรีดเก่งขั้นเทพ พวกเรารอนับเงินก็แล้วกัน อืม อืม โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้
ฮะ
มองทางยังไงนายทำให้ของรักของลุงรองฉันแตกหมดแล้วถ้าวันนี้ไม่ให้คำอธิบายก็อย่าคิดหนี
อย่าคิดหนี
พวกคุณเนี่ยมือสมัครเล่นจริงๆผมชนกล่องกระดาษคุณแล้วเหรอ
ใช่ผมเห็นทุกอย่าง เขาเป็นคนโยนกล่องกระดาษลงพื้นเอง
เฮ้ยนี่มันขู่นี่กันชัดๆอ่ะฉันเพิ่งจะเห็นพวกเขาเมื่อวานซืนอ่ะ
ใส่หัวไปไกลๆซะเข้าใกล้ขนาดนี้ของพังแล้วพวกนายจะชดใช้ไหมอย่ามายุ่งไม่เข้าเรื่อง
เฮ้ย
เอ้ยทำไมก็ถึงเป็นแบบนี้นะ
ทำไมเขาถึงเป็นแบบนี้นะ นิสัย
<laughs> ในนี้เป็นโบราณวัตถุของสุสานจือจีชิ้นหนึ่งก็หลายล้านแล้วถ้านายทำตัวดีๆพวกเราจะลดราคาให้นาย
พี่ชายสะเพร่าจริงๆของตั้งหลายล้านไม่มีการป้องกันเลยสักนิดเหรอ
ฮะก็ใช่นะสิ นี่เป็นของล้ำค่าเลยนะอย่างน้อยวันนี้นายก็ต้องให้ฉันจำนวนเท่านี้
ได้ผมจะโทรหาตำรวจผมทำลายมรดกแห่งชาติไปแล้วอย่างน้อยก็ควรจะถูกตัดสินจำคุก 10-20 ปีผมจะมอบตัวเพื่อขอผ่อนผันโทษ
เอ้ยอย่าพี่อย่าใจร้อนคุยกันได้นะ
คุยแบบส่วนตัวใช่ไหม
คุยแบบส่วนตัว
อ๋อใช่คุยแบบส่วนตัว
โอ้โหไม่มีใครสนใจฉันเลย
ท่านนักพรตวางใจได้ทางฝั่งผมจัดวางไว้โดยไร้ข้อผิดพลาดต่อให้เขามาก็หาลานด้านในของผมไม่เจอ ใช่ จัดวางตามที่ท่านสั่งเลย ไม่ว่าใครที่ขัดขวางช่องทางหาเงินของเราผมจะทำให้มันไม่มีวันหวนกลับ <laughs> ทำให้ท่านนักพรตเป็นห่วงแล้ววางใจเถอะมีของสองชิ้นอยู่ต่อให้เขาบินขึ้นฟ้ามุดลงดินได้ก็ต้องร่วงตรงนี้ โอ๊ย
สรุปว่าคุยแบบส่วนตัวพอใจไหม
พอใจพอใจ
โอ้โหผมนอนอยู่ตั้งแต่แรกแล้วจะไม่พอใจได้ไง พี่ใหญ่ผมไม่สนิทกับพวกเขามีอะไรคุยกันดีๆก็ได้
ลองลุกขึ้นแล้วเดินดูหน่อยสิ
เฮ้ยโอ้โห หลังจากที่คุณกด ก็รู้สึกสบายหน้าอกขึ้นเยอะเลย
บนตัวพวกคุณแปดเปื้อนไปด้วยพลังชั่วร้ายถ้าไม่รีบรักษาให้ทันท่วงทีอาจจะเป็นอันตรายถึงชีวิตได้
พี่ใหญ่จะพูดมั่วซั่วไม่ได้นะพวกเรากินยาตามเวลาตลอด
กินยาตามเวลา
ถ้าพวกคุณยังยืนหยัดกินยาละลายลิ่มเลือดเซินตันอยู่ตลอดแล้วก็งั้นปัญหาของพวกคุณก็ใหญ่แล้วล่ะ รอเสร็จงานทางนี้แล้วผมค่อยรักษาให้พวกคุณเรื่องด่วนตอนนี้คือพาผมไปหาเฒ่าแก่อ้วนที่มีไฝบนใบหน้า
ได้อยู่แล้วไอ้พวกสารเลวนั่น ก็ว่าอยู่ทำไมยานี้ยิ่งกินยิ่งทรมานเจ้าอ้วนนั่นทุยเจ้าอ้วนนั่นมีไฝอยู่บนหน้าแค่ดูก็รู้แล้วว่าไม่ใช่คนดีอะไรแถมยังลดราคายาให้พวกเรา 50% อีกทุย เฮ้
วางใจเถอะที่ผมมาในวันนี้ก็เพื่อแก้ปัญหานี้ให้หมดสิ้น
เฮ้ย โชคดีที่คุณเจอพวกเราคุณต้องเข้าไปทางประตูหน้าข้างในมีค่ายกลรอคุณอยู่ไม่น้อย
คุณรู้ได้ยังไง
ผมจะไม่รู้ได้ยังไงก็พวกเราสามคนช่วยกันวางนะซิ ดูดีๆล่ะปีนเข้าไปจากตรงนี้ไม่มีทางพลาดแน่ตอนนั้นผมก็รู้สึกว่าเขาต้องไม่ใช่คนดีอะไรระวังตัวด้วยล่ะคุณต้องขจัดภัยให้ประชาชนนะ พี่ลุย
ลุย
ขอบคุณนะ
เฮ้ย
โอ้โห
โอ้
เท่าแก่อารมณ์ดีจริงๆ
นายเป็นใครนายเข้ามาไม่ให้ซุ้มให้เสียงได้ยังไง
<laughs> ผมชื่อเย่ปู้ฝาน ผมเข้ามาได้ยังไงไม่สำคัญหรอกที่สำคัญคือต้องคิดบัญชีกับคุณดีๆเรื่องค่ายาที่ราคาแพงลิบลิ่วไงล่ะ
<laughs> น้องชายในเมื่อนายมาหาฉันเจอที่นี่ฉันก็จะไม่พูดอ้อมค้อมกับนายแล้วพวกเรากำลังคุยธุรกิจ น้องชายถ้านายยินดีช่วยผ่อนปรนให้ทองคำแท่งพวกนี้ก็เป็นของนายอีกอย่าง ฉันจะแบ่งหุ้นให้นายได้ 3% ด้วยนะ
ยาละลายลิ่มเลือดเซินตันยิ่งกินก็ยิ่งพึ่งยาตัวนี้มากขึ้นเมื่อหยุดยาพลังชั่วร้ายที่หลงเหลืออยู่ในร่างกายก่อนหน้านี้ก็จะระเบิดในคราวเดียวมีโอกาสที่ร่างกายจะทนไม่ไหวและเสียชีวิต หาเงินแบบนี้ไม่กลัวอายุสั้นเหรอ
ถ้าสัมผัสพลังชั่วร้ายไม่ช้าก็ต้องตายฉันกำลังช่วยยืดชีวิตให้พวกเขา ทำไมต้องกลัวอายุสั้นด้วย ดูสิ ทองคำนี้ไม่สวยเหรอฮะนี่นายไม่ชอบเหรอ ดูจากนายแต่งตัวคงจะไม่ค่อยมีเงินเท่าไหร่ละสิท่า ความปรารถนามากมายของนายสามารถเป็นจริงได้ถ้าใช้มันนะ
คุณพูดถูกเงินเป็นของดีผมก็ชอบเงิน
งั้นเหรอน้องชายการหาเงินเป็นเรื่องปกติทั่วไป
แต่ผมรักษาให้ครั้งหนึ่งก็ได้ตึกมาแล้วคุณต้องเพิ่มทองคำอีกหลายหมื่นแท่งสิชื่อเสียงของผมล้ำค่ามากนะ
น้องชาย ถ้านายพูดแบบนี้การแลกเปลี่ยนของเราคงทำไม่สำเร็จ สวรรค์มีทางให้นายไม่ไป นรกไร้ประตูนายก็บุกเข้ามา
<laughs> ดูเหมือนว่าการจัดวางของชุมชนแดนสุขารมเมื่อคืนก็เป็นฝีมือของพวกคุณ <laughs> ถ้าตัวเดียวก็จัดการได้ง่ายแต่โจมตีพร้อมกันสองตัวคงหาช่องโหว่ได้ยาก
มีโอกาสหาเงินไม่เอาเสียใจแล้วล่ะเซ่
ไม่รีบสักวันคุณต้องเสียใจแน่
อยากจะล่อให้พวกมันเข็นฆ่ากันเอง พวกมันไม่ได้โง่ขนาดนั้น
ขอบคุณสำหรับคำแนะนำ
สืบทอดแพทย์แผนโบราณ ฝึกฝนเทคนิคแผนปัจจุบัน ติดตามในเวยป๋อและ TikTok Official กลายเป็นคนที่ถูกเลือกคนต่อไป
เข้าจ้งเหิงเสี่ยวซัว อ่านผลงานของนักเขียน ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันจ้งเหิงเสี่ยวซัว ปลดล็อกเนื้อเรื่องล่าสุดของต้นฉบับ
ตัวอย่างตอนต่อไป
พี่ใหญ่จัดการเสร็จหรือยังต้องการความช่วยเหลือไหมมีโอกาสหาเงินไม่เอาเสียใจแล้วใช่ไหม
ไม่รีบ สักวันคุณต้องเสียใจแน่
เร็ว รับโทรศัพท์สิ
ยังช้าไปหน่อย
ทำไมไม่ปล่อยให้ฉันรวย
踏破铁鞋无觅处，凌云，原来是你！
剑通感应剑气，那就是剑气。
斩！
细雨弥漫的长巷，红叶飘落的橱窗，我们相遇那个地方，如梦如幻难忘。
为爱徘徊，为爱伤，失了分寸的慌张。你的身影照亮黑暗，就像一道光。
那道光穿越冰封的山川，温暖被人遗忘的海洋。我们牵手走在路上的模样，就让我挣脱了彷徨，守在你身旁。哪怕一路有绝望，心不再迷惘。iQIYI。